สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าครั้งนี้จะลงคลิปรีวิวไว้ดูเองคนเดียวอีกหรือเปล่า จริงๆทำมาหลายคลิปแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะลง Facebook แล้วก็ตั้งสถานะไว้ดูเองนะคะ ก็แล้วแต่ว่าวันไหนเปิดนะคะ ก็วันนี้ก็มาพูดคนเดียวนะคะ มารีวิวกระเป๋าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือว่าให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือให้ตัวเองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่เปิดสถานะเป็นสาธารณะให้คนอื่นดูนะคะ ก็บางครั้งก็คิดอยู่เหมือนกันว่าการที่รีวิวมันก็หนึ่งถ้าคิดในแง่ดีมันเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่แบบสนใจก็เหมือนกับมาดูเราแล้วก็เพื่อที่จะตัดสินใจในการซื้อนะคะ เพราะว่ากระเป๋ามันก็ราคาไม่ถูกนักนะคะ แต่ว่าถ้าพูดในแง่ไม่ดีไม่ข้อเสียเราก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงนะคะ ก็คือเราก็เกรงว่าเขาอาจจะมองว่า มันเหมือนอวดหรือเปล่า มันก็ น้อยแต่มากยากแต่ง่าย ก็อวดแต่ดูเหมือนไม่อวดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คือมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลค่ะ ก็คือเราเป็นคนชอบกระเป๋าอะให้เราพูดเรื่องอะไรอะค่ะ ให้พูดเรื่องต้นไม้เหรอ เราทำกับข้าวเหรอ เราไม่ได้ชอบใช่ไหมคะ เราชอบกระเป๋า เราก็มีความสุขกับการได้พูดถึงสิ่งที่เรารักนะคะอ่ะไม่เป็นไร ต่อให้คลิปนี้จะไว้ดูเองหรือว่าเปิดเป็นสาธารณะให้ท่านอื่นดูนะคะ ก็ขอพูดแบบเหมือนพูดคนเดียวละกันนะคะ ก็ คือถ้าเป็นประโยชน์กับผู้ที่ผ่านมาก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าหมั่นไส้ก็ เปิดข้ามได้เลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะก็นำกระเป๋านะคะ Chanel นะคะมารีวิวนะคะ ในวันนี้เลือกเป็นกระเป๋า Chanel Coco นะคะ นี่นะคะ Coco ไซส์ 9.5 นิ้ว โดยปกติเนี่ย Chanel Coco เนี่ยมันก็ออกมา2รอบละ2ซีซั่นแล้ว จริงๆมันมีมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าแบบเก่ากับใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็คือรุ่นเก่าเนี่ยสายตรงนี้จะถอดไม่ได้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ จะมีข้อต่อสำหรับ ถอดสายได้อยู่นะคะ กับรุ่นใหม่ก็คือสายถอดได้แบบนี้นะคะ ส่วน รูปลักษณ์ภายนอกจะเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ มีอะไหล่อยู่2อะไหล่นะคะ คือ2สีคือสีรมดำแบบนี้กับสีทองด้านนะคะ ซึ่ง ถามว่าสนใจเนี่ยสนใจมาตั้งแต่รุ่นเก่าที่สายถอดไม่ได้แล้วล่ะนะคะ แต่ว่าคือเวลาจะซื้อเนี่ยก็แบบเล็งนานมากเล็งเพื่อที่จะดูกระแสก่อนว่ามันจะนิยมไหมนะคะ เพราะว่าถ้ามัน เกิดไม่นิยมขึ้นมาเราซื้อมาใช้เนี่ยเหมือนกับ เวลาเราแบบเบื่อเราขายเนี่ยเราก็จะขาดทุนก็คือจะเจ็บตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็บางทีก็ฝืนกระแสค่ะ อย่างที่เคยซื้อเป้มาก็คือแบบชอบเป็นการส่วนตัวไม่สนใจเราดูแล้วมันไม่มีนิยมแน่นอนแต่เราชอบมากเราก็กัดฟันซื้อเพราะชอบนะคะแต่นี้ก็ชอบเหมือนกันแล้วก็มองว่าอาจจะเป็นกระเป๋า Chanel ใบสุดท้ายของเราแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ คิดว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองละนะคะนี่มาคุยกันต่อ Chanel Coco มี2ไซส์ก็คือ 9.5 และ 10.5 นะคะโดยที่ถ้าสมมติเราเอาไม้บรรทัดวัดมันจะไม่ได้ 9.5 หรือ 10.5 ตามที่สมมติว่าเรายังไม่ซื้อแต่เราเอาไม้บรรทัดมาวัดเองไม่ถูกต้องแน่นอนนะคะสิ่งที่แนะนำเลยคือควรเดินเข้าช็อปแล้วก็ทดลองนะคะสำหรับ เรานะคะตอนทดลองเนี่ยเรามองว่า 10.5 เนี่ยเป็นไซส์ที่ใหญ่เกินไปนะคะดูไม่เหมาะดูเป็นผู้ใหญ่ส่วน 9.5 ก็ดูน่ารักเล็กๆแบบนี้นะคะแต่ก็ เล็กเกินไปเรารู้สึกอย่างนั้นแต่ถ้าสมมุติว่ามองถ้าเปรียบเทียบระหว่าง 9.5 กับ 10.5 เนี่ยเราก็คิดว่าเราชอบ 9.5 มากกว่านะคะถ้าเราแบบยังมีความยังอยากได้อยู่นะต้องตัดสินใจสักไซส์หนึ่งเราก็คิดว่า 9.5 น่าจะเหมาะกับเราที่สุดนะคะแต่ปัญหาของ 9.5 นะคะเรามีความรู้สึกว่าใส่ของได้น้อยมากนะคะก็คือใส่ได้น้อยกว่า Boy Chanel Boy ด้วยซ้ำไปอาจจะแบบใส่ได้พอๆกับ WOC ด้วยซ้ำนะคะก็เราอาจจะมองเห็นว่ามันใหญ่กว่า WOC ฐานก็กว้างกว่าใช่ไหมคะแต่ว่าการใส่ของเนี่ยค่ะ เปิดให้ดูข้างในนะคะจะบอกเลยว่ามันสามารถใส่ได้แค่โทรศัพท์มือถือนะคะ power bank passport แล้วก็ถ้ามีกระเป๋าสตางค์ใบเล็กก็น่าจะใส่ได้แต่เผอิญไม่มีนะคะก็จะใส่แบบเก๋ๆนะคะแล้วก็แบบ ปกติชีวิตประจำวันเราไม่ได้ถืออะไรเยอะอยู่แล้วนะคะ อ่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เหนื่อย <laughs> พูดเยอะเหนื่อยค่ะจะบอกว่าวิธีการใช้งานของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้ใช้ได้เรารู้สึกว่า Chanel Boy หรือ Chanel WOC มันอเนกประสงค์กว่าคือมันใช้ได้แบบหลายรูปแบบแต่สำหรับ Coco มันอาจจะใช้ได้แค่2รูป 2-3 รูปแบบแบบนี้นะคะก็คือว่าสะพายเนี่ยเป็นลุคที่เหมาะกับการถือ Chanel Coco มากที่สุดแล้วนะคะก็คือกระเป๋าสะพายนะคะแล้วก็อย่างที่ เขาดีไซน์ออกมาก็คือว่าเขาสามารถถอดสายได้แต่ขออนุญาตไม่ถอดนะคะสงสารกระเป๋าไม่อยากแบบไปขูดมันมากสามารถถอดสายได้ค่ะแล้วก็คือพอถอดสายแล้วเนี่ยเราก็จะถือเป็นคุณหญิงคุณนายแบบนี้นะคะหรือว่าคล้องแขนแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรา รู้สึกเราไม่เหมาะกับลุคนั้นเราเหมาะกับลุคนี้มากกว่าเราก็คงได้ใช้แบบเป็นรูปแบบเดียวนะคะแต่ถ้าสมมติหลายคนคาดหวังนะคะรวมทั้งตัวเราด้วยที่คาดหวังว่าเราชอบถ้าเราไปต่างประเทศเราก็อยากใช้กระเป๋าแบบ cross body ใช่ไหมคะแต่ คุณต้องผิดหวังถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้ cross body แต่คุณซื้อ Chanel Coco นะคะเนื่องจากว่า Chanel Coco เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ก็คือเขาไม่สามารถ cross body ได้เขาสามารถทำได้ก็อย่างเนี้ยค่ะแต่ว่า ปัญหาของเขาก็คือว่า เห็นหูเขาไหมคะเขาจะติดใต้หน้าอกของเราเวลาเราก้มเงี้ยถือกระเป๋าเดินทางเราก้มอะไรเงี้ยมันไม่ถนัดค่ะมันก็แบบจะจุกนิดหน่อยตรงนี้นะคะมันก็แบบ ถ้าคนสูงๆนี่ก็น่าจะแบบติดใต้รักแร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแบบว่ามันไม่เหมาะกับการ cross body นะคะก็ มันเหมาะกับอย่างที่ถือแบบตะเกียที่ทำให้ดูนะคะมากที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ จะบอกไงดีอะพูดเยอะจำไม่ได้ว่าบอกไปแล้วหรือยังว่า อะไรเนี่ยถ้าสมมติว่าจะซื้อเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะคะในปัจจุบันตอนนี้เลยเนี่ย เหมือนกับเรายังเห็นมีสีดำขายอยู่ นะคะจริงๆแล้วเนี่ยในช็อปไทยไม่มีสีดำแล้วตอนนี้มีสีแดงสีเขียวนะคะซึ่งใช้ยากแล้วแต่งตัวยากเนาะ สีดำเนี่ย basic สุดคือด้วยราคามันสูงเราก็แบบอยากจะใช้อะไรที่แบบแต่งตัวง่ายเข้ากับทุกชุดอะไรแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยจะบอกว่า แต่ในปัจจุบันเนี่ย อะไหล่สีเงินก็ไม่มีแล้วเหมือนกันอันนี้แบบหายากมากนะคะไม่ได้ซื้อจากช็อปต้องซื้อจากข้างนอกเพราะว่าช็อปเนี่ยมันเลิกมันไม่มีแล้วอะนะคะมันผ่าน season นั้นมาแล้วมันมีแต่อะไหล่สีทองซึ่งเราพบเจอแล้วปัญหาของอะไหล่สีทองนะคะก็คือตามเพจต่างๆที่เราก็แบบถ้าเราชอบเราก็ศึกษาใช่ไหมคะเราก็ค้นพบว่า คนที่ใช้อะไหล่ทองก็เอามาขายเพราะว่ามันมีปัญหาคือดูเหมือนเก่านะคะก็คือว่าบางคนก็ชอบเพราะมันดูเหมือนขลังแต่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่า มันดูเก่ามันไม่สวยอะแต่ถ้าสมมติอะไหล่สีรมดำแบบนี้เราเคยใช้กับ Chanel Boy มาแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคมันก็ทนทานด้วยเราก็เลยแบบตัดสินใจคือเราเจอคนที่เขาซื้อมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนหน้านี้นะคะแต่เขาไม่ได้ใช้แล้วเขามาขาย แล้วเราก็รู้ว่าเราซื้อเขาแพงเพราะจริงๆตอนมันออกใหม่เนี่ย ในช็อปมันก็ราคาแบบ ขออนุญาตไม่บอกราคาแต่ว่ามันไม่ได้แพงมากนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้แพงมากใช้คำพูดไหนดีอะแต่ว่า มันคือ อาจจะเป็นการซื้อเพื่อเก็งกำไรก็คือว่าคนเขา คนที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็ซื้ออาจจะไม่ได้ใช้นะคะหรือทิ้งไว้สักระยะหนึ่งพอราคามันขึ้นเขาก็ขายซึ่ง ขายแพงกว่าในช็อปถึง 20,000 บาทแต่ถามว่า เราโอเคไหม คือถ้าเทียบกับความคุ้มค่านะคะ คือถ้า เรายอมถูก 20,000 เพื่อได้สีแดงสีที่เราไม่ต้องการหรือว่าได้สีอะไหล่ที่มันแบบไม่สวยนะคะหรือมันจะมีปัญหาในอนาคตนะคะ หรือแล้วเราก็คิดว่าสีแดงอะไหล่ทองก็ไม่ใช่ว่าขายง่ายนะคะแล้วถึงเวลาขายอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำเราตัดสินใจซื้อแบบนี้ดีกว่าก็คนขายเราเขาก็ยังได้กำไรเราขายในอนาคตก็น่าจะได้กำไรด้วยเช่นกันแต่เราไม่ได้คิดจะขายค่ะเพราะว่าเราก็คิดว่าเราชอบใบนี้แล้วล่ะเพราะเราลองใช้แล้วเราโอเคกับเขาอะค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ฟังกันมาเกือบ10นาทีนะคะก็จะเก็บไว้ใน Facebook นะแล้วก็อารมณ์ดีเมื่อไหร่ก็จะแชร์เป็นสาธารณะให้เป็นประโยชน์กับท่านที่ผ่านเข้ามานะคะสำหรับคนที่ไม่เป็นประโยชน์ ก็แล้วแต่ท่านนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ